พี่น้องแกง แกงเห็ดใส่ไข่มดแดงเนาะจ้ะ ใส่ผักหวานเนาะ ฮ้อนๆไอห้วยห้วยพี่น้องมึง มันจะแซ่บบ่เจ้า เตรียมไว้ให้ลูกค่ะ เพิ่นสิเอากลับเมืองกาญไปฝากพ่อเพิ่นนำแกงไว้ให้หม้อใหญ่เลย แล้วก็เหลือปลานิลฟูค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นผัดหอย โอ้ยไออันอันควันอันควันแกงผักหวานพี่น้องนี่ล่ะเนาะ ความฮักลูกเด้อพี่น้องเอ้ยเอาโดนๆเข้ามาเที่ยก็อยากให้ได้กินแซ่บๆฮ้อนๆใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อบัดนี้กินนำกันเด้อพี่น้องป้องปายเอ้ยเอา เห็ดเผาะนี่ก็อนุเคราะห์จากเอื้อยเลาจะแม่นดีหลาย ย้านแต่ลูกแต่หลานบ่ได้กินให้เจ้าเฮงๆปังๆเด้อเอื้อยเอ้ยเอา บ่ได้ออกชื่อออกเสียงเรียงนามเลาล่ะ โอเค ขอบพระบุญพระคุณหลายๆเบิ่งไข่มดแดงพี่น้องสดๆใหม่ๆ เพิ่นกำลังเอามาให้อีกอยู่ค่ะ เพิ่นไปแหย่มาว่าหั้น อันนี้แกงไว้ก่อนย้านบ่ได้ก็เลยแกงไว้ก่อนค่ะพี่น้อง โอเคเด้อจ้าเด้อทุกคน มื้อเจ้าอย่าเวียนหัวเด้อข้อยถือกล้อง <laughs> เอียงไปสู่ทาง โอเคจ้า